ลุงสันติผู้ขายพวงมาลัย อย่างเดียวเหรอไม่ลุงไม่ได้ขายพวงมาลัยอย่างเดียวลุงก็ขายพวงมาลัยบังหน้า
ค่ะ แต่จริงๆแล้ว
แต่อีกทางหนึ่งรายได้หลักของลุงก็คือ ลุงไปรับยาบ้ามาแล้วลุงก็ขายไปพร้อมกับขายพวงมาลัยไปด้วย เจ้าหน้าที่ชุดสืบสภ.เมืองร้อยเอ็ดสืบทราบเสร็จปั๊บก็ส่งเข้ารวบตัวลุงสันติเลยชาวจังหวัดร้อยเอ็ด เจอของกลางที่ตัวแก100 กว่าเม็ด นะและก็มีรถสามล้อเครื่องกับพวงมาลัยที่ยังขายไม่หมดยังคามืออยู่เลย ลุงสันติแกตีเนียนขายพวงมาลัยแต่ตอนหลังรู้สึกว่าขายพวงมาลัยมันจะไม่รวยก็เลยไปซื้อยาบ้ามาปล่อยอีกทีหนึ่งลักษณะเหมือนยี่ปัวซาปัวแล้วก็เอามาขายถามว่าขายให้ใคร
ค่ะ
อุ้ยก็เนื่องจากว่าสมมติถ้าเกิดเราขายพวงมาลัยอยู่ด้วย
อืม
เป้าหมายขายพวงมาลัยให้ใครก็ขายยาบ้าคนนั้นแหละ บางทีก็งงเหมือนกันวัยรุ่นจอดซื้อคิดว่าซื้อพวงมาลัยเปล่าซื้อยาบ้า
ค่ะ
แต่พวกรถบรรทุกรู้กันดีกับพวงมาลัยด้วยยาบ้าด้วยถามยังไงอะเนี่ยมาขายอยู่ตรงนี้เนี่ยสี่แยกถนนเลี่ยงเมืองเนี่ยแกบอกแกจะมีถุงใส่ยาบ้าแยกเอาไว้ด้วย นะแล้วก็ มีพวงมาลัยอีกมือหนึ่ง ซื้อยาบ้ามาเนี่ยซื้อเหมามา 2,000 เอามาขายรายเม็ดคิดเม็ดละ50ในใจก็คิดว่าถ้าขายพวงมาลัยบังหน้าแบบนี้เนี่ยตำรวจไม่มีทางรู้หรอกก็คิดว่าแกขายพวงมาลัยปกติแต่ต้องบอกคุณผู้ชมตำรวจเขาก็ไปสืบทราบนะหรือมีใครแจ้งเบาะแสอะไรไม่รู้อย่างไรเลยล่ะแกก็ ถูกสืบเสร็จปุ๊บก็โดนจับก็เรียบร้อยเลยคราวนี้ ปรากฏว่าพอจับเสร็จใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ลุงก็ขึ้นรถตาโล่ไปโรงพักใช่ไหมนี่ ต้องลำบากคนเขามาเอารถ
โอ้
สามล้อเครื่องแกมาด้วยแล้วให้นักข่าวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแกนั่งมาด้วยกันเนี่ยก็นั่งรถแกกลับโรงพักกันนะ
ค่ะ
บรรยากาศก็ดีทีเดียวล่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ